มา
ฮัลโหลครับคุณยุ้ยพูดใหม่ดิ
เล่นเล่นกันอยู่ดีๆคนเฒ่าชวน มีสาวขอคนเฒ่าเล่นด้วย
อ่าฮะ แล้ว
แล้วคนเฒ่ารับเข้ามา
อ่าฮะ
แล้วเขาก็พูดว่าขอเล่นด้วยนะคะ จะทำอะไรไม่รู้อีกตาหนึ่งอีกสามตาอะไรไม่รู้ยุ้ยก็เลยกดออกเลยโมโหคนเฒ่า
อือหือมันหยามคุณยุ้ยต้องเล่นกับคนเฒ่าดิต้องไปดูดิว่าเขาเล่นอะไรกัน
ไม่อะค่ะ แล้วก็ยุ้ยก็เลยกดออกเลยแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนแล้วคนเฒ่าเขาก็ไม่เล่นกับผู้หญิงคนนั้นนะคนเฒ่าเขาออกมาแล้วเขาชวน
อ๋อ โอเคโอเคยังดี
ยุ้ยก็ไม่ไป
โถคุณยุ้ยเอ้ย
โกรธ ยุ้ยก็ไม่ โกรธพอยุ้ยโกรธคนเฒ่าก็ เออได้ชวนพี่มารู้เรื่อง ไม่อยากเล่นด้วยก็บอกดี
ใครคนเฒ่าบอกเหรอ
ๆคนเฒ่าว่า ก็เลยบอกคนเฒ่าว่า มีให้คนเฒ่าเลือก
Jadi.
เรามาเรามาเราต่อ
ก็เลยบอกก็เลยบอกให้คนเฒ่าเลือกว่า จะลบเขา หรือจะลบน้อง
โอ้โหแรงแล้วตกลงเขาลบไหม
เขาบอกว่าเขาลบแล้ว
ก็โอเค ก็โอเคอยู่ ทำไมคู่นี้มันเหนื่อยจังวะ <laughs> โอ้โหมีแฟนแล้วต้องเหนื่อยอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคุณยุ้ย โอ้ทำไมวาร์ปอีกแล้ววะ อ้าวคุณยุ้ยหลุด
แบบไม่ปวดหัว
อ้าวอะไรวะ ไม่คุณยุ้ยหลุด คุณยุ้ยหลุด ไม่นะ
ได้ยินไหมคะ
ไม่ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณยุ้ยมายังเอ่ย
น้อง ได้ยินไหม
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
อ๋อได้ยินแล้วครับ เมื่อกี้เสียงหายไปชั่วขณะ เห็นคู่คุณยุ้ยแล้ว
I got
ขอ
ก็เออ
supplies.
ถามครับ
I got supplies.
พรุ่งนี้แฟนเขาจะออกบ้าน
โอ้ดีดีดีคุณยุ้ยเสียบเลยคุณยุ้ย
เขาจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงคุณยุ้ยแล้วอะเสียงมันอู้อู้อะ
เขาจะกลับไปทำงานแล้วค่ะ
อ๋อครับผม คุณยุ้ยก็เข้าเสียบต่อเลย
ยังอ่ะพี่ดีเจใจเย็น ให้มันชัวร์ก่อนดีกว่า
อ๋อโอเคครับผมดีแล้วดีแล้วให้มันชัวร์ก่อน เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย
ใช่มันจะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
ใช่ ก็อย่าลืมให้จดทะเบียนก่อน อืม ก่อนอะไรจะเกิดเลยต้องจดทะเบียนก่อน
แน่นอนค่ะถ้าเขาไม่นี้
ถ้าไม่เราก็ไม่สิก็แค่นั้นแหละ
ก็จะบอกว่า เป็นของคนอื่นนะ
ตูนใครนี่นะ
I got supplies. I got supplies.
การนี้ขอน้องดีกว่า
ผมเป็นคนหกนะ จะเล่นทนายไหมเป็นคนหกดู
เอาไหมตูนเพื่อนเสนอขนาดนี้
กินหนักอยู่
คุณยุ้ยครับเบอร์สามนี่เพื่อนใหม่เรานะฮะ
ยิงก็ยิงไม่โดนอ่ะไม่รู้อะ
ชื่อคุณอ้ำ
อ๋อ
ฮะชื่อเต็มเต็มอ้ำพัชราภา
อ้ำพัชราภาเอ้าไม่ใช่อ้ำอภิชาติเหรอ
เอาเหรอไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จักดารา
พัชราภานี่ผู้หญิง
มั่วไปงั้นแหละ
วัชราภาผู้หญิงพี่
เอาเหรอ
พัชราภานี่ผู้หญิงนะ
เอาเหรอขอโทษเอาไม่ได้เล่นกับละครกับอะไรอะใครวะผมจำไม่ได้แล้วอะ ผมไม่ได้ดูละครไทย เอาอ้ำพัชราภาไม่ใช่ผู้ชายอะ
แค่ผู้ชายพี่
อ้ำพัชราภาผู้หญิงค่ะ
งงเลยโทษทีโทษที งงเลย ทั้งวันทั้งคืนมัวแต่ทำงานไม่ ได้ดูละครไม่รู้
I got supplies.
สงสารไม่ได้ครับ
I got supplies.
ตาลายด้วย
ไม่เป็นไรครับมีแล้วอยากได้คุณสี่
ผมก็ไม่ได้ดูพี่แต่แค่ชื่อมันคล้ายๆกันเลยต้องจำไว้หน่อยสองคนนี้ที่คล้ายผม
อ๋อ
ทำไมเขาไปกันเร็วมากเลย
ไม่เป็นไรคุณยุ้ย
เดอะแฟต
คุณยุ้ยฝีมือดีเหรอ ไม่น่าห่วง
เราคือเดอะแฟต
ไม่น่าห่วงตรงไหนวันนี้เมาด้วย
มีรถมามีรถมา มีรถมาอ๋อรถคุณยุ้ยตกใจหมด
I got supplies. I got supplies.
รถยุ้ยเอง
ตกใจ เสียงมันดีเลย์ผมเลยตกใจ
ไม่ ได้ตาลาย กินเบียร์
ใครกินเบียร์คุณยุ้ยกิน
กินกับน้องวันนี้
ไม่ได้เมืองมันมีคนเลยนะพี่ไม่รู้คนหรือบอท
มีคน ยิงกันอยู่ สวยครับ
น่าจะบอทนะ
คุณอ้ำนี่ฝีมือดีดียิงโดนทุกนัดเลย
พี่อัมนี่เล่นในคอมเหรอพี่
เออ ใช่ครับผม
มีตูนกับคุณยุ้ยเล่นในมือถือ
พี่เล่นในมือถือเหรอ
ใช่ไหมคุณยุ้ยเล่นในมือถือใช่ไหม
ใช่ค่ะมือถือค่ะ
ไม่นึกว่าเล่นในคอม
แต่ฝีมือคุณยุ้ยนี่เหมือนเล่นในคอม
ไม่ครับพี่ไม่ได้ โหลดลงคอม
คิดมาตลอดว่าพี่วีเล่นในคอม
เปล่าครับ
แหมตูน ฝีมือดี ไม่จำเป็นต้องเล่นในคอมเลย
อยากได้ iPad มากกว่า
มันฟุกมันฟุก
ความฟุกไม่มี
ดูตัวอย่างเมื่อวาน ทาง
มีใครยังไม่ได้ M4 ไหมครับ
ลอยได้
ได้แล้วครับได้แล้วฮะ
M4 อยู่นี่
อยากได้คูณสี่มากกว่า
เป็นไงพี่ราชาบ้ากับผม
I got supplies. I got supplies.
พี่กับผมพี่
ได้เหลือใช่ไหมตุนถ้าเหลือเอามา
I got supplies. I got supplies.
อ๋ออะไร
บางทียิงยิงอย่างนี้ก็เสียวโดนแบนอยู่เลยเนี่ย
ทำไมฮะจะโดนแบนข้อหาอะไร
รหัสรหัสเก่าผมโดนแบน
อ๋อ
มันโดนลุม report ก็โดนโอกาสโดนแบนก็สูงเลยถ้าลุม report อะ
อ๋อ เออ
เออ
ผมก็เคยโดนแบน
พี่เค
รหัสเก่าผมก็โดนแบนไปเดือนหนึ่ง
พี่เคพี่
ครับตุน
แต่ผมโดนไป 10 ปีไงเพราะมีแต่คนบอกว่าผมใช้โปรอยู่เนี่ย
เขา
อ๋อ
คนในตี้ผมยังบอกผมใช้
ทีนี้โดนแบน
อืม
โปรเลย
เออถ้าโดนตี้เดียวกัน report อะ
พี่จำไอ้เอเคเคได้ไหมพี่
อะไรนะตุนทีละคนเอาใหม่ดิตุน
จำ จำเคเคซาร่าได้ไหม
ได้ที่ยิงตูนวันนั้นแล้วผมสวนใช่ไหม เคเคซาร่ากับไอเคเคอะไรที่มันใช้โปรอะ
ใช่ที่ที่
report ขึ้นมายัง
ใช่ มันบอกว่า ไม่พบ
อ๋อไม่พบแต่ว่า
พบเลยนี่แหละจำ
มันก็ถูกตั้งไว้ใน watchlist ไง ของผมยังไม่ขึ้นว่ะก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดู
มันบอกว่าถ้ามันใช้โปรจริงๆเขาจะทักมาบอก
ใช่
ทักในเกมทัก กระตุก
อืม
กระตุก ที่เหมือน
ส่วนของคุณอ้ำถ้าโดนตีเดียวกัน report นะฮะ โอกาสโดนแบนจะสูงมากเพราะว่าถือว่ารู้ด้วยกัน อืม
คือ ตอนแรกเขาบอกว่าผมโดนนะผมว่าโดน10 ปีเขาบอกว่าเองใช้โปรหรือเปล่าผมถ่ายให้เขาดูใน Facebook ไงเองใช้โปรเปล่าผมไม่ได้ใช้พี่เข้าดูผมก็ได้ผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
อืม
เขาก็ไม่เชื่อมันประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงผมไปเล่นด้วยเล่นรหัสใหม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถึงก็แบบค่อยๆละลายความเงี้ยออกมาเงี้ย
อืมมีเสียงปืนมาจากโบสถ์
เพราะมันโดน10 ปีอ่ะมัน โดน10 ปีมันมีไม่กี่ข้อหา
ใช่
เป็น
อ้าวตูนได้เฉย ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อย PUBG Mobile มันก็ฟรี ถ้าไม่ได้เติมเงินนะ ผมเติม
ฟรีพี่
ผมเติมไปเยอะอะผมโดนแบนไม่ได้เด็ดขาด
นี่ผมก็ผม ปั้นรหัสใหม่เพื่อเผื่อหลายรหัสแล้วเนี่ยเผื่อเสียวเสียวเหมือนกันเดี๋ยวไม่มีรหัสเล่นนม
อ่า ผมโดนแบนตอนนั้นโดนแบนเดือนหนึ่งข้อหาไอ้นั่นไอ้ อะไรนะ พิมพ์ด่าคำหยาบ พิมพ์ด่าต่างชาติมัน
มัน ไม่คุ้มอ่ะมันกระเป๋าเราสวยๆหมวกสวยๆเสื้อสวยๆที่เราได้มาเงี้ยแบบแล้วมันโดนแบนไป
ใช่ ใช่
มันต้องไปหาใหม่หมดอะไรเงี้ยไม่คุ้ม
โอ้แล้ว ตัวละครนี้ของผมนี่ของแบบอย่างอื้อเลยอะ ผมเติม RP ประมาณ10 ซีซั่นได้แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้เติมแล้ว ไม่มีตังค์จะเติมแล้วเฮ้ยมีเสียงปืน
ภาษาไหน
Marked a location. Marked a location.
ถ้ากระเป๋าสวยเอาอยู่พี่ถ้าปอกระเป๋าไม่สวยผมไม่สนใจละ RP ที่เท่านั้นอะ
Marked a location. Marked a location.
อ๋อ airdrop ผมไปเอา airdrop ก็แล้วกัน
เน้นกระเป๋า
ผมเน้นเสื้อ เน้นชุดมากกว่าเออเน้นกระเป๋า
เป็นกระเป๋า
แค่สกินกระเป๋า
เพราะว่ากระเป๋ามันเห็นตลอดเวลาข้างหลังเราไง
อ๋อ ที่ไม่เน้นสุดคือปืน
ผมเน้น
กี่ตัวกี่ตัว เออเพื่อนโดน
โอ้โหสวนมาเลยสวนมาเลย
จูนชุบเพื่อนก่อน ผมกำลังอ้อมมา
มันสวนได้เวอร์มากเลยเนี่ย
มีเอฟเฟกต์
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเนินครับ
เฮ้ย โห
เขาไม่หน่อยพี่
ใคร
กำลังไปกำลังไป ผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นศัตรู
รีเฟกได้โคตรดีอ่ะเมื่อกี้
สุดยอดละยอมเลย
ยังไม่เห็นเลยว่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ว่ากระจานส้มไม่ได้หรอก
มันวิ่งล้อซ้ายขึ้นมาหาผมได้อยู่นะพี่ ทางขวาผมอะถอยเข้าไปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่อยู่นี่
Marked a location. Marked a location.
มาละมาละอยู่หลังกำแพงนี้พอดีเลย
มาตรงนี้เลยนะ
Marked a location. Marked a location.
มันยังไม่เห็นผม
หมกฟ้าเนี่ยหมกฟ้าตัวเดียวใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยหมวกฟ้า ชุดเหลืองหมวกฟ้า
ใช่ตัวนี้แหละตายเลย
ตายเลยตายเลย
ชุดฟ้าหมวกเหลือง
เออ นั่นแหละ
ไม่รู้ผมมั่ว
มีคนมีคนมีคน
Marked a location. Marked a location.
คนคนคนไม่ใช่บอท วิ่งแบบพี่ตูนเลย มันกำลังวิ่งเข้าวง
ตรงข้ามมั้งเหรอ พี่
Watch out!
ใช่ใช่ตรงที่ mark ไว้แก
Watch out!
มันวิ่งจากซ้ายมาขวากำลังเข้าวงเลย มันวิ่งแบบพี่ตูนเลย ไปไหนแล้ววะ
กระตุกหนัก
วิ่งเข้าหมู่บ้านไปแล้ว
มั้งไม่รู้สิ แต่ไงมันก็ต้องมาทางนี้แหละ มันเก็บปืนวิ่งเลย
เฮ้ยพี่เบอร์สามพี่เบอร์สาม
Watch out! Watch out!
อ๋อมันอ้อมมันอ้อมครับมันอ้อมเยอะมากเลย
Marked a location.
ข้างเขามันก็มี
ล้มหนึ่ง ผมเข้าวงแล้ว อยู่ไหน
Watch out!
เอาตัวนึงครับ
โอเคโอเค
ใช่ครับ
ผมไม่เห็นหรอกมุมนี้ไม่เห็น
น้องพี่
สวยสวย
พี่การฝั่งพี่ก็ได้พี่ฝั่งพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรผมยิง
ข้างหลังอ่ะเปิดวิ่งมาอีกผมไม่เห็น
ไอตัวเมื่อกี้แล้ว เข้าวงเข้าวงดีกว่า เตรียมเข้าวงเลย
ลาก
น็อกน็อกน็อกอยู่นะพี่น็อกอยู่นะ
โอเคฮะโอเค ผมเข้าวงก่อน เดี๋ยวผมจะอ้อมให้
แอบแต่ตัวท้าย
เอ้าหนึ่งตัวไว้กินไก่แล้วเหรอเนี่ย <laughs> อย่าลืมติดตามช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยครับ โอ้วันนี้กินไก่กันเยอะ
ดีใจพี่ผมดีใจมากเลยได้คิวละ
ผมยังได้แค่2คิวเลย ไม่เน้นบอทวันนี้เน้นแต่คน
ไม่เคยเดียว เพิ่งเข้ามาเล่นตาแรก
มันอยู่ไหนวะ
เขาเพราะว่าเขาไม่น่าวิ่งมาเกินหน้าเราพี่น่าจะอยู่ข้างหลังเราอ่ะวิ่งดูหลังก็พอแล้ว
ไปลงไปก่อนเลย
เพราะมันมากับมันรวมกับตี้เมื่อกี้เนี่ย มาด้วยกัน
ผมยืนโล่งๆอย่างนี้หวังว่าไม่โดนยิง
เต้นด้วยกดเต้นด้วยเต้นด้วย
ตูดกระสุนนะตูดกระสุน
ผมว่ามันแอบแล้วนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ใกล้คุณยุ้ยคุณยุ้ยเก็บได้ไหม อ้าวผมได้ อย่าลืมติดตามช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยครับ
กี่ไก่แล้วเนี่ยสามไก่แล้วมั้งเนี่ย
ผม4แล้วเนี่ย
ไม่ที่เล่นด้วยกันมา